ณเวลานี้ครับ Drake กลายมาเป็นที่พูดถึงมากมายกับการกระทำที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแมนเท่าไหร่หลังการสั่งฟ้อง Universal Music ในข้อหาที่ Universal Music เนี่ย support และโปรโมทเพลง Not Like Us มากเกินไป แต่ครั้งนี้ครับเขาดันไปเล่นอยู่กับหนึ่งในคนที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยรักมากที่สุดอย่าง Lebron James ครับงานนี้ครับกระแสที่ Drake ออกมาปั่นว่า Lebron James เนี่ยมีชู้และเขาเป็นคนจัดหาชู้ให้ กระแสเนี่ยหลังจากที่ Drake พูดออกไปมันเลยได้ตีกลับไปหาทั้ง Drake และ DJ Akademiks คนส่งสารที่ Drake เนี่ยส่งสารไปให้ DJ Akademiks เป็นคนออกเอาเรื่องออกมาแฉให้คนทั้งโลกได้รู้ครับผม
Look at this shit. Remember we traded watches. You lucky Drake keeping the light. Yo, remember when I gave you 5 white bitches?
ทีนี้ปัจจุบันมีแต่คนทั้งโลกสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงจะเลือกใช้วิธีการออกมาทำลายครอบครัวของคนอื่น และพวกเขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันแน่ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนี่คือ Lebron James เลยนะ คุณคิดอะไรอยู่ถึงคิดที่จะมาทำลายชื่อเสียงของ Lebron James เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดกัน ไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ ข่าวดีสำหรับแฟนๆฝั่งอนิเมะล่าสุด Ophtus เขา go inter ไป collab กับแอนิเมชันญี่ปุ่นชื่อดังอย่าง Spy Family แล้วก็ออกแว่นสุดน่ารักอย่างแว่นวากุวากุที่เขาว่ากันว่าใส่ไปแล้วแก้มจะชมพู และในแว่นวากุวากุตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีความเหมือนน้องอาเนียเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวกรอบแว่นที่มีลวดลายกิฟน้องอาเนียหรือขาแว่นที่มีลายแกะสลัก บอกเลยสายสะสมจะพลาดไม่ได้รุ่นนี้หมดไวมากๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมรีบไปจับจองกัน นอกจากนั้น Ophtus ก็ยังได้ปล่อยแว่น Spy Game ที่เรียกได้ว่าเป็น DNA อย่างแท้จริงของอนิเมะ Spy Family เลย รุ่นนี้เนี่ยเขาใช้วัสดุที่ดีมากแถมเลนส์กัน UV ได้จริง เพื่อนๆสามารถเอาไปใส่ได้ในชีวิตประจำวัน แถมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อไปเนี่ย ตัวแว่นยังมีมินิเกมที่คนที่ซื้อไปเท่านั้นจะเห็นได้ด้วยนะ
Let him cook.
สายสะสมอย่าลืมรีบไปตำกันเพราะเขาผลิตมาจำนวนจำกัด และวันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปซื้ออย่าลืมกรอกโค้ด WARPGVNG WARPGVNG เพื่อรับส่วนลด 100 บาทไปได้เลยครับ ทีนี้ไปฟังข่าวกันต่อได้ละ จริง ๆ แล้วเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ครับ มันเป็นเรื่องราวที่สืบเนื่องมาจาก beef ระหว่าง Drake กับ Kendrick Lamar ที่ตัว Kendrick Lamar ครับผมเขาไปทำเพลง Not Like Us และเปิดศึก diss กับ Drake อยู่พักหนึ่งในช่วงปลายปีที่แล้ว ทีนี้หนึ่งในคนที่ออกมาแสดงจุดยืนในโลกโซเชียลอย่างชัดเจนก็คือ Lebron James ครับ ออกไปงานคอนเสิร์ต The Pop Out ซึ่งเป็นงานคอนเสิร์ตประกาศศักดาแสดงชัยชนะของ Kendrick Lamar หลังจากที่จบ beef นี้ไป ณเวลานั้นครับคนส่วนใหญ่ในโลกอินเทอร์เน็ตก็เชื่อว่า Lebron James เนี่ยจะต้องเป็นแฟนคลับของ Kendrick Lamar อยู่ฝั่ง Kendrick Lamar ใน beef ในการทะเลาะกันระหว่าง Kendrick Lamar และ Drake อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เนี่ยคือ Lebron James กับ Drake เนี่ยเขาสนิทกันมากๆเลย สนิทกันถึงขนาดที่ว่า Drake เนี่ยสักรูป Lebron James ไว้ที่แขนของตัวเอง และเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีรูปอยู่ด้วยกันเสมอๆเลยนะ เพลงที่ดังที่สุดของ Drake เพลงแรกในชีวิตเนี่ยก็พูดถึง Lebron James เหมือนกันครับผม Drake เนี่ยเคารพและรัก Lebron James เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นคงจะไม่แปลกเลยที่ Drake เนี่ยรู้สึกผิดหวังและเสียใจที่ตัว Lebron James ออกมาสนับสนุน Kendrick Lamar ใน beef ครั้งนี้ แต่ปัญหาที่เราจะมาพูดกันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาหลังจากที่ Drake ออกเพลง Fighting Irish Freestyle ที่ในเนื้อเพลงเนี่ยก็พูดถึงเพื่อนของเขาที่ switch up เปลี่ยนข้างครับผม Lebron James นั่นเองที่เปลี่ยนข้างจากการมาอยู่ข้างเขา พอ kendrick ลามาปล่อยเพลงมาก็ถูกโลกโซเชียลเนี่ยตีไปทำให้ Lebron James เนี่ยย้ายพวกไปอยู่พวก kendrick ลามาในเพลงเพลงนั้นครับ Drake เนี่ยก็ได้พูดไว้ถึงความเสียใจของเขาที่เกิดขึ้นหลังจากที่ Lebron James เนี่ยทำแบบนี้กับเขานะและเรื่องที่มันน่าอดสูที่สุดก็คือหลังจากที่ Drake เนี่ยออกเพลง Fighting Irish Freestyle ไปคนก็รู้แล้วว่า Drake กับเลบรอนเนี่ยกำลังมีปัญหากันอย่างมากเลยและในช่วงเวลาที่ทุกคนครับกำลังรู้ว่า Drake และเลบรอนมีปัญหากันอยู่ดีๆครับผมอดีตดีไซเนอร์แบรนด์ OVO อย่างคุณกริฟฟิธครับผมก็ได้แฉแชทที่กริฟฟิธเนี่ยเขาคุยกับ Drake ครับจริงๆแล้วในข้อความแชทนั้นน่ะเหตุการณ์ที่ให้ผมสรุปง่ายๆเลยว่าทำไมอยู่ดีๆคุณกริฟฟิธเนี่ยถึงแชร์แชทนี้ออกมามันเกิดขึ้นมาจากคุณกริฟฟิธเนี่ยครับที่เป็นดีไซเนอร์ของ OVO นะไปมีเรื่องกับนักอเมริกันฟุตบอลคนหนึ่งแล้วเขาพยายามจะขอให้ Drake ช่วยผ่านการคุย DM ไปปัญหาก็คือ Drake เนี่ยเขาก็พูดปฏิเสธก็คือไม่อยากจะมีส่วนร่วมด้วยอ่ะแต่นอกจากการที่เขาปฏิเสธไม่อยากจะมีส่วนร่วมด้วยแล้วเนี่ยในแชทหนึ่งที่ตัวกริฟฟิธเนี่ยแชทมาครับแคปมาครับมันเป็นแชทที่พูดเปรียบเปยการที่ตัว Universal กับเขากำลังฟ้องกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเปรียบเปยเหมือนการที่ไนกี้เนี่ยจะฟ้องเลบอนข้อหาที่เลบอนเนี่ยนอกใจภรรยาของเขาณเวลานั้นคนไม่ได้สนใจเลยว่าไอ้กริฟฟิธตีกับนักกีฬาฟุตบอลหรือว่าในแชทที่เขาออกมาโพสต์นี่มันมีข้อมูลอะไรมั่งเขาสนใจอย่างเดียวเลยว่าทำไมอยู่ดีๆ Drake เนี่ยถึงพูดว่าเลบอนนอกใจภรรยาของตัวเองต้องเข้าใจว่าในโลกอเมริกาครับคือตัว Lebron James เขาเป็นเหมือนศาสดาเลยทุกคนแบบเป็นไอดอลทั้งการใช้ชีวิตและบนสนามครับผมเขาเป็นผู้ชายที่เป็นพ่อที่ดีเขาเป็นสามีที่ดีใช้ชีวิตออกกำลังกายตื่นมาเข้ายิมเป็นตัวแบบอย่างที่ดีให้กับวัยรุ่นทั้งสหรัฐอเมริกาครับและการที่อยู่ดีๆเนี่ยคุณจะเอาข่าวที่มันแย่ขนาดนี้มาพูดกับคนคนหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยนะวินาทีนั้นมันก็เป็นวินาทีเดียวกับที่คนเนี่ยเขาก็จะออกมาว่ากันว่า Drake อยู่ดีๆจะมาพูดเรื่องราวอะไรแบบนี้เนี่ยมันเป็นการปั่นกระแสแล้วมันเป็นเรื่องที่แย่มากนอกจากนั้นจะพูดถึง Lebron James Drake ทำอย่างนี้ไม่ได้ครับแน่นอนอัศวินที่จะขี่ม้าขาวมาช่วย Drake ณวินาทีนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมนุษย์ที่เรียกได้ว่าเป็นขาซ้ายเป็นไข่ซ้ายก็ได้ของ Drake เลยอย่าง DJ Akademiks ครับหนึ่งใน DJ ที่มีกระบอกเสียงมากที่สุดในโลกอินเทอร์เน็ตอยู่ดีๆณวันนั้นที่มีข่าวเรื่องแชทที่ Drake ออกมาแฉ Lebron James ว่ามีชู้เนี่ยหลุดออกมาตัว DJ Akademiks ครับก็ได้ออกมาโพสต์ว่าแชทนั้นน่ะมันเป็นแชทหลอกเว้ยไอตัวคุณกิฟฟิตเนี่ยตัดต่อ Photoshop มันไม่ใช่แชทแห่งความจริงเพื่อนๆเลิกเชื่อกันได้แล้วและคนที่บอกผมมาครับ DJ Akademiks พูดผมเอามาจาก Drake Drake เป็นคนบอกผมเองนั่นแหละต้องเข้าใจว่าในเวลานั้นถ้าเกิดว่า DJ Akademiks เป็นคนออกมาพูดว่าแชททั้งหมดนั้นมัน fake ครับคนเขาก็จะรู้สึกโกรธ Drake น้อยลงเนาะว่า Drake เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะแฉ Lebron James แล้วล่ะมันคงเป็นเรื่องที่กุขึ้นเฉยๆประเด็นนี้แหละจะกลายมาเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและทำให้เกิดการแฉครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของ DJ Akademiks และ Drake ในปัจจุบันนี้เพราะณวินาทีนั้นครับผมตัวคุณกริฟฟิธเองที่ถูกกระแสสังคมกำลังตีกลับว่าเขาเนี่ยตัดต่อ Photoshop แชทให้เกิดเรื่องแย่ๆแบบนี้มาทำไมก็ได้กดปุ่มสีแดง Screen Capture หน้าจอของตัวเองแล้วเข้าไปที่ DM ที่เขาคุยกับ Drake แล้วก็เลื่อนให้ดูเลยว่าทั้งหมดเนี่ย มันคือความจริง คุณเข้าใจใช่ไหมครับว่าถ้าคุณกริฟฟิธบอกว่ามันคือความจริงนั้น เพราะฉะนั้น DJ Akademiks โดน Drake หลอก แล้วมันมีกี่ครั้งแล้วล่ะที่ Drake เคยเอาข้อมูลผิดๆมาบอก DJ Akademiks และ DJ Akademiks เอาเรื่องพวกนั้นมาบอกคนส่วนใหญ่บนโลก เพื่อที่ Drake จะได้ผลประโยชน์ทั้งหมดไป และ DJ Akademiks ครับที่ก็เชื่อทุกอย่างที่ Drake พูด โดยที่ไม่ใส่ใจอะไรเลยหลับหูหลับตา แล้วก็โดน Drake หลอกตลอดเวลาที่เขาเป็นแฟนคลับมาเนี่ยเป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะต้องออกมาไลฟ์ปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองเขาบอกไว้นะคะ DJ Akademiks ในไลฟ์ของเขาบอกว่าเนื่องจากเขาเป็นนักข่าวเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจว่าทุกอย่างที่เขาพูดเขาเอามาจากความจริงทั้งนั้น ถ้ามันไม่ใช่ความจริงเขาจะไม่พูด DJ Akademiks ครับพยายามจะแก้ตัวให้ตัวเอง เพราะว่าเขาออกมาพูดนะว่าสิ่งที่กิฟฟิตเนี่ยมันเอามา cap ไว้ไม่ใช่เรื่องจริงถูกไหมและกิฟฟิตเนี่ยมันก็ออกมาแฉว่ามันคือเรื่องจริงนี่screenshot ให้ดูเลย เพราะฉะนั้นครับในฐานะของนักข่าว คุณออกมารายงานข่าวที่มันมั่วขนาดนั้นได้ไง แล้วคุณยังจะมาบอกอีกว่าคนที่บอกคุณคือ Drake เพราะฉะนั้นคุณน่ะโดน Drake หลอกแล้วเขารู้กันทั่วโลกแล้วว่าไอ้ DJ Akademiks 1มั่ว 2 โดน Drake หลอก DJ Akademiks ก็จะต้องออกมาไลฟ์ปกป้องตัวเองในฐานะนักข่าวเพราะนักข่าวเนี่ยเมื่อถูกมองว่ามั่วเครดิตจะหายไปขนาดไหนเพื่อนๆลองคิดดู และในระยะเวลา 3 ชั่วโมงที่ DJ Akademiks ครับพยายามออกมาปกป้อง Drake แล้วก็บอกว่าแชททั้งหมดนั้นเป็นแชทของปลอม และ Drake เนี่ยไม่ได้โกหกเขา และเขาก็พูดความจริง สุดท้ายครับ เมื่อแชทของ DJ Akademiks เองก็ไม่ได้เชื่อ แชทก็เลยเถียงกับ DJ Akademiks จนถึงกระทั่งวินาทีที่ DJ Akademiks สติแตก และ DJ Akademiks ได้พูดออกมาว่า
Let me just put this back out.
นี่คือความ จริง ความจริงคือ
LeBron, you and Drake are the same guy.
ผมเนี่ย DJ Akademiks ได้ฟัง มาจาก
You're just mad.
Drake และนอกจากนั้น ผมเนี่ยรู้จักใครบางคนที่
That's why when he's getting called, proud.
อยู่ที่แคนาดา เขาได้พูดมาว่า ทุกครั้งที่
Oh,
Lebron James ไปเที่ยวแคนาดา Drake จะเป็นคนหา
Tiger Woods would start snitching on the guy who
สาวและมาร่วมสามเศร้ากับ Lebron James DJ Akademiks พูดอย่างนี้กลางไลฟ์ครับ และการพูดอย่างนี้กลางไลฟ์มันหมายความว่าอะไร หมายความว่าสิ่งที่ kendrick ลามาได้พูดไว้ในเพลง
I want to talk about nothing.
Not Like Us คือความจริงครับ
I'll be back.
ที่ kendrick ลามาพูดไว้ว่าไอ้บ้านแคนาดาที่โตรอนโตของ Drake นั้น มันเป็นการทำกิจกรรมเหมือนกับ P.Diddy ทุกอย่างที่ DJ Akademiks เผลอหลุดพูดออกมาด้วยความโมโห เพราะเขาต้องการจะปกป้องศักดิ์ศรีและปกป้อง Drake นั้น มันคือการแฉตัวเองอย่างชัดเจนเลย แล้วมันเป็นการพยายามจะเอาเรื่องที่เขาฟังมาจาก Drake ชัดๆเนี่ยออกมาด่า Lebron James ครับว่า Lebron James เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเต้นเพลง Not Like Us ทั้งที่เวลาที่ไปเที่ยวโตรอนโตเนี่ย Drake เนี่ยเป็นคนหาสาวให้คุณอึบและไปสามเศร้ากัน เพราะฉะนั้นคุณจะมีสิทธิ์อะไรไปอยู่ฝั่ง kendrick ลามา และทุกคนเข้าใจไว้ว่าตัว Drake เนี่ยมีสิทธิ์โกรธ Lebron James เพราะเขาสนิทกันขนาดนั้นเลยนะสนิทขนาดที่ Drake หาสาวให้เลบรอนไปนอกใจกับภรรยา โอ้โห ทีนี้เรียบร้อยครับ โลกอินเทอร์เน็ตสนั่นหวั่นไหว เพราะครั้งที่แล้วถ้าเกิดว่าคนยังไม่มั่นใจว่าเลบรอนนอกใจกับภรรยาจริงหรือเปล่ารอบนี้ DJ Akademiks ออกมาพูดขนาดนี้แล้วพูดไว้ว่า Drake เป็นคนบอกจากปากของตัวเองครับมันไม่ใช่ว่าทุกคนเชื่อว่าเลบรอนนอกใจ ภรรยานะทุกคน ทุกคนเนี่ยมันไม่มีใครเชื่อสิ่งที่ Drake และ DJ Akademiks พูดอีกต่อไปแล้วต่างหากครับผม มันกลายเป็นว่าหลังจากที่ DJ Akademiks สติแตกที่ต้องการจะปกป้อง Drake จนลืมหูลืมตาและพูดอะไรแบบนี้ออกมาได้เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า 1. คุณพูดทุกอย่างที่ Drake บอกคุณมา โดยที่ไม่สนใจเลยว่านั่นคือความจริงหรือเปล่าไม่มีจรรยาบรรณสื่อเลยอีกแล้ว ถูกไหมล่ะ นอกจากนั้นแล้วยังจะออกมาปกป้องหลับหูหลับตา โดยที่ยังจะเอาข้อมูลที่สุดท้ายแล้วต่อให้ Lebron James นอกใจภรรยาจริงหรือไม่จริง มึงเป็นใครที่ฟังข่าว gossip แล้วก็เอาครอบครัวของเขามาพังทลายผ่านการพูดของมึงเพื่อที่จะปกป้องแรปเปอร์ที่คุณชอบเฉยๆ ที่คุณแทบจะไม่เคยเจอตัวจริง และเขาเคยมาคุยกับคุณเลยด้วยซ้ำแค่นี้แล้วทำไมคุณจะต้องพยายามทำลายชีวิตของครอบครัวคนอื่นถึงขนาดนี้ เพื่อที่จะปกป้อง Drake เนี่ยนะนี่แหละครับทุกคนณวินาทีนี้ศักดิ์ศรีของ DJ Akademiks ความน่าเชื่อถือของ DJ Akademiks และความน่าเชื่อถือของ Drake เอง ต่อไปนี้อะไรที่ Drake พูดเนี่ยมันจะน่าเชื่ออีกแหละในเมื่อ Drake เป็นคนออกมาบอก DJ Akademiks ได้เอาข่าวไปเผยแพร่ ว่าไอ้แชทที่เขาออกมาแฉ Lebron James แต่แรกเนี่ยมันไม่ใช่ความจริง แต่สุดท้ายแม่งคือความจริง และ Drake ก็รู้อยู่แล้วมาหลอกทำไม เพราะฉะนั้นเนี่ย Drake เนี่ยก็เหลี่ยมจัดเหมือนกันถูกไหมล่ะทุกคนรู้สึกยังไงเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง peace.